เราแวะมาที่หอพักนะคะ ไม่ได้ตั้งใจมาเอากวักค่ะทุกคน ตั้งใจมาดูช่างซ่อมเครื่องซักผ้านะคะ ระหว่างที่รอ เราก็ใช้เวลาให้เกิดประโยชน์นะคะ มีเพื่อนของเราค่ะ คนคุณอะไรนะ ชน ชนทัศน์นะคะ น่าจะอยู่ที่จังหวัดชลบุรีหรือเปล่า บอกว่าอยากจะได้กวักมรกตที่มีจำนวนใบ สิบเก้า ใบ ยี่สิบเอ็ด ใบประมาณนี้ค่ะทุกคน ปกติแล้วเนี่ย เราก็ไม่เคยแบบว่ามานั่งนับนะคะทุกคน ว่าก้านไหนมีเท่าไหร่ นับไม่ไหวจริงๆนะคะ มีมาก มีเยอะมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวจะลองนับดูนะ วิธีการดูว่าก้านไหนมี สิบเก้า หรือ ยี่สิบเอ็ด ใบเราก็ดูก้านที่มีจำนวนใบเยอะๆเนี่ยแหละค่ะ แบบนี้เนี่ยโอกาส โอกาส อ่า สิบเก้า หรือ ยี่สิบเอ็ด ใบเยอะ แต่ถ้าแบบเนี้ยน่าจะไม่ถึง น่าจะประมาณ สิบแปด สิบเจ็ด ประมาณนี้ค่ะ วิธีการดูก็ไม่ได้ยากค่ะ ลองดูนะ อันนี้น่าจะไม่ถึง แต่ก้านนี้มีดอกด้วย ใบสวยด้วยเนาะ อ่ะลองดู นับยังไงล่ะทีเนี้ย เดี๋ยวนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ก้านนี้ ยี่สิบเอ็ด ใบนะคะ มีดอกด้วย ดอกนี้น่าจะเกิดจาก เราทำหักหรือเปล่า อ๋อ อยู่ตรงโน้น <laughs> เดี๋ยวดู ดูก้านนี้นะ ก้านนี้ ยี่สิบเอ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด เดี๋ยวนะ นับใหม่ นับใหม่ ตาลายละ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด น่าจะสิบแปดนะคะ สอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง สิบสี่ อันนี้ สิบแปด สิบแปด กับ ยี่สิบเอ็ด มาดูก้านนี้กัน ก้านนี้มีจำนวนใบ เยอะๆแบบนี้ โอกาส สิบเก้า หรือ ยี่สิบเอ็ด ใบก็ค่อนข้างที่จะ เป็นไปได้นะ ลองเช็คดูนะ อ่ะ สอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง สิบสี่ สิบห้า สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด อย่างก้านนี้ก็ ยี่สิบเอ็ด ใบค่ะทุกคน เห็นไหม ไม่ได้หายากนะ ก้านนี้น่าจะไม่ถึงดูจาก มองด้วยสายตา แต่ก้านนี้ ยี่สิบเอ็ด ใบ ดูก้านนี้นะ สอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง สิบสี่ ใบ สิบสี่ กับ ยี่สิบเอ็ด ใบ ส่วน ส่วนกลุ่มนี้นะคะ ล้น ล้นกระถางแบบนี้ เราจะต้องดึงออกหรือว่าตัดออกนะคะ ทั้งดอกทั้งอะไรระยงระยาง ดอกก็เริ่มแห้งแล้วค่ะทุกคน ถ้าต้นแก่ๆเขาก็จะมีดอกแบบนี้ค่ะ เป็นเรื่องธรรมชาติ ก็ดึงออกแบบนี้แหละค่ะทุกคน ถ้ามีมีดก็จะง่ายขึ้นนะ มีมีดมีเสียม ก็จะได้ประมาณนี้ ปกติเวลาเราปลูกเนี่ยเราก็ไม่ได้รอเวลาเลยนะทุกคน ถอนออกมาถ้ามีดินปลูกเราก็ยัดใส่ในกระถาง ส่วนดินปลูกก็ใช้ดินบ้านๆเราเนี่ยแหละค่ะ ไปขูดๆเอาแถวข้างบ้าน เดี๋ยวลองนับดูนะ ก้านใหญ่จังเลย สอง สี่ เอ้ย ไม่ใช่ หักหรือเปล่า เอาไม่หัก สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบหก ใบ เพราะใบห่าง ใบห่างใช่ไหม แล้วก้านนี้ล่ะ ก้านนี้ ดูกันนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด อ๋อ สิบเก้า กับใบนี้เขาหลุดไป อ่ะ มาดูก้านนี้โค้งๆงอๆ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด จะมีดอกนะ แบบนี้ก็ติดค่ะทุกคน เอาไปเสียบลงดิน